อยู่สองรางวัลนะครับ เป็นรางวัลศิลปินเดี่ยวยอดนิยมนะครับแล้วก็รางวัลกลุ่มยอดนิยมนั่นนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัล ศิลปินเดี่ยว
ยอดนิยม
ปี สองพันเจ็ด
ไม่ให้ก็ไม่ได้นะครับ
ถูกต้องครับคุณศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจครับ
เปลี่ยนใจหน่อยได้ไหม โปรดมองฉันตรงที่หัวใจ
ตั้งแต่เดือน
แล้วก็เอส เอ็ม เอส ด้วย
ตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับถึงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับรวบรวมมาปรากฏว่าคุณอ๊อฟนี่ได้ มากที่สุดนะครับ เชิญกล่าวเลยครับ
น้องกระลอกน้อย
ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ <laughs> อยากบอกว่าตื่นเต้นจริงๆครับน้ำตาไหลเลย <laughs> ก็ต้อง ก่อนอื่นเราต้องขอขอบพระคุณนะครับ บริษัท ยู บี ซี Fantasia นะฮะที่ ปลุกปั้นอ๊อฟนะครับ มา จนจนจนทำให้อ๊อฟ มีโอกาสมาได้รับรางวัลถึงวันนี้ได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคมชัดลึกด้วยครับ ที่มีข่าวสารให้อ๊อฟมาตลอดตั้งแต่อ๊อฟ เอ่อเข้าวงการเพลงมานะครับ ที่สำคัญลืมไม่ได้เลยแฟนคลับครับ <laughs> ขอบคุณทุกๆแรงใจทุกแรงโหวตแรงเชียร์นะครับ ขอบคุณที่รักกันมา รักกันมาแล้วก็ขอให้รักกันตลอดไปแบบนี้นะครับแล้วอ๊อฟสัญญาว่า จะมีผลงานออกมาให้ติดตามเรื่อยๆครับ ผมรักคุณครับ
ผมก็รักคุณครับคุณอ๊อฟ เดี๋ยวไปแล้วครับ